สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaowเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู เผือกทิพย์ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำมันยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่ตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาข้าวโพดลงต้มเลยค่ะ และเอาลังถึงวาง เอาเผือกปอกเปลือกล้างสะอาดหั่นชิ้นมาเทใส่เลยค่ะ แล้วกวางจะนึ่งที่ 15 นาทีนะคะ ครบเวลาเอาเผือกออกค่ะ เทใส่อ่างไว้ค่ะ แล้วกวางจะเอาข้าวโพดออกพักไว้นะคะ แล้วกวางจะมาบดเผือกค่ะ กวางจะบดในตอนที่ยังร้อนๆอยู่อย่างนี้นะคะ พอละเอียดดีแล้วกวางจะพักไว้ค่ะ และจะมาฝานข้าวโพดไว้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วกวางจะแยกให้เป็นเม็ดๆอีกสักหน่อยค่ะ แล้วเอามาเทใส่ในเผือกเลย และจะคลุกผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ โดยใช้น้ำกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ และเปิดไฟกลางคนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายและเดือดแล้วปิดไฟเลยค่ะ เอามาเทใส่ในเผือกที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ และผงฟูค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ และหยิบมาก้อนหนึ่งคลึงให้กลมค่ะ ลูกเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ ของกวางลูกจะประมาณนี้ค่ะ และทำต่อตามจำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นกวางจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนแบบนี้นะคะ แล้ววางตะแกรงไว้ เอาเผือกที่ปั้นไว้มาวางเลยค่ะ ประมาณนี้แล้วปิดฝาเลยค่ะ แล้วกวางจะอบที่ 200 องศานาน 10 นาทีนะคะ พอครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้ค่ะ แล้วกวางจะจับพลิกกลับด้านอีกหน่อยนึงนะคะ เหมือนลูกชิ้นเลยนะคะเนี่ย ทำทุกลูกแล้วกวางจะปิดฝาแล้วอบต่ออีก 10 นาทีค่ะ พอครบเวลาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาออกพักบนตะแกรงนะคะ แล้วพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมหอมน่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เผือกทิพย์ที่กวางทำในวันนี้นะคะ ก็จะหอมเผือกหวานมันอร่อยมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย